เป็นร้านอาหารเวียดนามที่ทำถึงจนได้มิชลินมาหลายปีซ้อนวันนี้แทนพาเพื่อนๆมาที่ร้านอันเกิมจังหวัดอยุธยาครับบอกเลยว่าร้านนี้ใช้วัตถุดิบคุณภาพสะอาดและรสชาติก็ดีสมคำล่ำลือจริงๆครับ
วัน บอก
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าจริงๆมาร้านนี้ต้องสั่งแหนมเนืองแต่แทนมาทาน breakfast ก็เลยสั่งน้องไข่กระทะมาสร้างบรรยากาศสักหน่อยบอกเลยว่าจานนี้ฟินมากเพราะในเซ็ตจะมีบันหมี่มาให้ครับชอบมากแล้วบอกเลยว่าอร่อยกว่าไปกินที่เวียดนามอีกเพราะเข้ากับไข่กระทะแบบสุดๆครับแล้วพระเอกของร้านนี้นะแทนว่าต้องก๋วยจับยวนเลยครับทุกคนคือรสชาติน้องถูกต้องมากเส้นดีเครื่องแน่นแล้วราคาคือไม่แรงเลยเพื่อนๆมาร้านอันเกิมนะต้องสั่งจานนี้แทน
ชอบ แล้ว คือ ถ้า
confirm แล้วถ้าใครคิดว่ามาทานร้านอาหารเวียดนามจะต้องมีแต่เฝอหรือแหนมเนืองที่อร่อยนะแทนอยากให้ลองข้าวหน้าเนื้อโคขุนของอันเกิมมากเขาผัดมาเป็นสไตล์เวียดนามนะครับทุกคนแต่เราว่ารสชาติแบบนี้แหละที่คนไทยชอบเพราะใช้เนื้อดีนุ่มไม่เหนียวซอสที่ใช้ผัดก็มีความนัวนะครับตัดกับความ crispy ของกระเทียมเจียวคือลงตัวแบบสุดๆโดยรวมนะครับแทนประทับใจที่นี่มากๆเพราะบรรยากาศดีสะอาดและพนักงานก็ดูแลดีมากๆให้มิชลินเพิ่มไปอีกปีเลยครับทริปหน้าจะพาไปที่ไหนกันอีกฝากกดติดตามช่องแทนชอบที่นี่ไว้ด้วยนะครับ
โดย